และมติชน ประกาศความพร้อมของรัฐบาลก้าวไกล ของนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ วันนี้ครับผมขออนุญาตนำเสนอ Road Map ต่อพี่น้องประชาชนว่าเมื่อผมเดินเข้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อไหร่ วาระ100วันแรกของพรรคก้าวไกลหน้าตาเป็นอย่างไร วาระ1ปีแรกของพรรคก้าวไกลหน้าตาเป็นอย่างไรและวาระรัฐบาลสมัยแรกของพรรคก้าวไกลหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าท่านดูข้างบนจะเห็นมีคำว่าการเมืองดีอยู่100วันแรกสิ่งที่รัฐบาลก้าวไกลทำได้เลยก็คือการทำรัฐธรรมนูญใหม่ครับจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จะมีรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชนสักทีหนึ่งเราจะสามารถที่จะทบทวนคดีการเมืองครับแล้วก็เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งจริงๆ เราต้องการที่จะต่อสู้กับคอร์รัปชันครับโดยการเป็นรัฐเปิดเผยข้อมูลงบทุกบาท AI ในการจับโกงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธงแดงโครงการสอบพิรุธห้ามใช้เงินหลวงโปรโมตตัวเอง อันต่อมาเป็นเรื่องการปลดล็อกท้องถิ่นครับเราต้องการที่จะยกเลิกกฎระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เป็นอุปสรรคท้องถิ่นทั้งหมด และแน่นอนครับเรื่องของสมรสเท่าเทียมเราจะนำกฎหมายขึ้นมาพิจารณาต่อภายใน60วันและผลักดันให้ผ่านสภาในวาระ2และ3ให้จงได้ครับ เมื่อ